สำหรับกรณีผู้สูงอายุที่เป็นผู้ที่ได้รับเงินสวัสดิการ หรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือท้องถิ่น นะครับ ตามระเบียบข้อ หก วงเล็บ สี่ เนี่ย การรับลงทะเบียนผู้สูงอายุให้ท้องถิ่นตรวจสอบคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ณวันที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ก็หมายความว่าวันนี้ผู้สูงอายุท่านใดนะครับ ที่เป็นพนักงาน เป็นข้าราชการเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยที่ท่านยังได้รับเงินเดือนค่าตอบแทนอยู่เนี่ย นะครับ และอายุ เกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยเจ็ดเนี่ยนะครับ จะครบหกสิบปีในปี งบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันนี้ท่านก็สามารถลงทะเบียนได้นะครับ ถ้าลงทะเบียนแล้วเนี่ย ในการรับเงินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขาจะตรวจสอบคุณสมบัติอีกครั้งหนึ่งว่าท่านเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับหรือเปล่านะครับ ก็คือ ถ้าท่านเป็นผู้รับบำเหน็จเนี่ยนะครับ ท่านเป็นผู้รับบำเหน็จเกษียณจากราชการแล้วเนี่ย ท่านก็มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพนะครับ แต่ถ้าได้รับบำนาญเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์ หรือท่านใดทำงานในหน่วยงานของรัฐเป็นลูกจ้างอยู่นะครับ ยังได้รับเงินเดือนอยู่เนี่ย วันนี้ท่านอายุห้าสิบเก้าท่านลงทะเบียนได้นะครับ เมื่อท่านเกษียณไปแล้วอายุครบหกสิบเนี่ยท่านก็ ออกจากการเป็นพนักงานหน่วยงานของรัฐหรือลูกจ้าง ท่านไม่ได้รับค่าตอบแทนไม่ได้รับเงินเดือนแล้วนะครับ ตรงนั้นท่านก็มีสิทธิ์ที่จะไปรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แต่ท่านต้องลงทะเบียนตั้งแต่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป นะครับ แล้วก็เกิดก่อนวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ด นั่นเองนะครับ